สวัสดีครับ ผมมิตรถาพาไปเที่ยวครับ วันนี้ก็มาเจอ ฝูงแพะฝูงวัวฝูงแกะนะครับ ก็และวัวด้วยผสมปนเปกันไป นะ เยอะเลยนะครับ นี่คือเขาเรียกว่าวัววัวแพะแกะไล่ทุ่งนะครับ ครับก็พอดีเขา เอาต้นเอากิ่งไม้มาให้มันมันกินนะครับมันก็เลย แลเล็มกันใหญ่เลย โอ้ นี่นะครับนี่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  นี่นะครับนี่นะ มีนะครับมีทั้งวัวอะไรเรียบร้อยนะครับ หากินในป่าสบายๆนะครับ เดี๋ยวเจ้าของเขามาต้อนแล้ว โอ้โหเยอะแยะเลยนะครับ มาเป็นฝูงเลยนะครับ แพะ แพะแกะวัวนี่ก็เป็นอาหารของมนุษย์นะครับเป็นอาหารของมนุษย์ส่วนขนของมันก็ เอามาทำเฟอร์นิเจอร์ไม่ว่าจะเป็นกระโปรงกระเป๋า กระเป๋าสะพายกระเป๋าหนังก็ทำ เอ่อเครื่องประดับต่างๆนะครับเครื่องประดับ ก็เราจะเห็นว่า โดยเฉพาะการทำอาหารนะครับการทำอาหาร เนี่ย มันก็จะเป็น สิ่งที่มนุษย์เขา เลี้ยงไว้เพื่อประกอบอาชีพนะครับเพื่อประกอบอาชีพ ตัวนึงก็ไม่น้อยนะครับราคาก็ไม่เบานะครับราคา หลายพันนะครับ นะ ซึ่ง เราจะเห็นว่าเยอะนะครับเนี่ยในฝูงนี้เยอะมากนะครับ เยอะมาก นะครับ อืมดูเสียงร้อง <laughs> เยอะเลยนะ เยอะเลย โอ้ สองร้อยตัวได้ไหม สองร้อยกว่าแล้ววัวล่ะ เหรอหกเจ็ดสิบตัว อืม ว่า ไอ้นี่เขา เขาเขาขายหรือเปล่าเนี่ย ขายไหม ไอ้นี่มัน มันเป็นแพะทั้งหมดหรือว่าแกะด้วย
ทั้งแกะทั้งแพะ
ทั้งไอ้ที่มีเขานี่คือแกะใช่ไหม
ฮะ
หรือแพะ ไอ้ที่มันมีเขาอะ
แกะ
แกะ
ฮะ
แกะ แล้วก็แพะนี่มัน แพะนี่มัน เขาเลี้ยงเอาขนมันใช่ไหมขนมันอะ อ๋อ
แกะ ผม ผมเที่ยงก็มีผมยาวก็มี
เหรอ
อ่ามีสองพัน
เขาเขาเอาเวลาเขาซื้อไปเขาเอาไปทำอะไร
เขาส่ง ส่งให้อะไรเวียดนามมั่งส่งให้อะไรมั่งนะ
อ๋อ แสดงว่า คนไทยไม่ค่อยได้กินเลยเนาะ
ฮะ
คนไทยไม่ค่อยได้ใช้เนาะ
เออไม่ค่อยได้ใช้ใช้แต่แขก
เออ ใช่ แต่ว่าไอ้เนื้อเอ๊ะวันก่อนเขาทำให้ผมกินคนอิสลามเขา เนื้อแพะเนื้อแพะนะรู้สึกจะอร่อยนะ
ฮะ
เนื้อแพะ แต่เนื้อแกะนี่ไม่รู้
นี่นี่แกะเนี่ยมีเขา
อันนี้นี่ใช่ไหม
ฮะ
นี่แกะ
มีเขาเนี่ย
นี่เขานี่แกะ
แกะ
ถ้าไม่มีเขานี่แพะ
แพะ
อ๋อ
แกะก็เหมือนกันไม่มีก็มี
นะแต่ถ้าตัวมันโตแล้วมันก็มีเขาเลยเนาะ
ฮะไม่มัน ถ้ามีมีเริ่มตั้งแต่เล็กเลย
เหรอ อ๋อ อืม โอ้โห ลองนะ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับ